สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาสรุปคลิปเมื่อวานนะครับ ก็ เป็นบอลยูฟ่าก็สเต็ปเราน่าจะแตกนะครับ แต่ว่าดอร์ทมุนด์ครึ่งแรกก็โดนดึง ครึ่งหลังก็โดนดึงนะครับ ไม่งั้นเกิน 3 ลูกแน่ๆ แถมตัวเต็งเรามาครึ่งหลัง ขับบูทยิง 3-1 แถมยังโดนดึงอีกครับ ก็ตัวเต็งก็ถือว่าเจ้าไปนะครับ เมื่อวานให้ราคาที่ 3 นะครับ วันนี้เราก็จะหนีไปเล่นบอลเป็นบอลนอร์เวย์นะครับ ตอนนี้ผมกดราคาสูงตอนนี้ก็2ลูกครึ่งควบ3นะครับ เริ่มไหลไป3แล้ว เราก็จะมาดูอันดับนะครับ สตาร์เบกนะครับ ก็อยู่อันดับ 15 นะครับ สตอมก็อตเซตนะครับ ก็อยู่อันดับ 7 นะครับ สถิติที่พบกันมาก็ค่อนข้างสูงบ่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นบอลที่แบบสูสีกันนะครับ เขาจะสามารถบุกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็มาดูนัดล่าสุดของสตาร์แบ็กนะครับ ก็ นัดล่าสุดกดนอกบ้านมาถึง 3-0 นะครับผม แถม 5 นัดล่าสุดจะเป็นบอลสูงซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะเน้นไปทาง แบบว่าบอลที่ยิงกันนะครับ เพราะว่าหนีจากยูฟ่ามาเมื่อคืนไม่ไหวครับโดนดึง ทางฝั่งเยือนนะครับ นัดล่าสุดกดมาถึง 5-0 นะครับ แล้วก็เจอสตาร์เบกในบอลถ้วยก็กด มาถึง 5-1 นะครับ วันนี้นะครับผมก็ คิดว่า ราคาน้ำไหลขึ้นเป็น 3 แล้วนะครับผมแต่ตอนผมกดเป็น2ลูกครึ่งควบ3นะครับ น่าจะเป็นบอลบุก แลกกันสตาร์แบ็กวันนี้เล่นในบ้านด้วย น่าจะแก้แค้นได้ แล้วบอลนอร์เวย์เป็นบอลแบบบอลถนัดเป็นบอลทำเงินของผมอยู่แล้ว เป็นบอลลูกรัก เราก็ฝาก ไว้สเต็ปไว้ใน เว็บไซต์ thscore เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ วันนี้เราขอ หนียูฟ่ากันดีกว่าครับ ไม่ไหวโดนดึงเมื่อคืน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ